ค่ะวันนี้แมงก็มาอยู่กับพี่ศรีนะคะ หลายคนนะถามแมงบอกว่าอายุเยอะทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวให้พี่ศรีบอกดีกว่า ตอนนี้ขอขออนุญาตนะพี่นะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ละคะ
หกสิบค่ะ
หกสิบปี แล้วพี่ศรีทำอินดีมเนี่ยพี่ศรีทำผ่านช่องทางไหนคะพี่
ช่องออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ โอ้โห
ค่ะ
อายุเยอะทำออนไลน์ได้ ยากไหมพี่
ได้ค่ะไม่ยากค่ะนะคะ
ไม่ยากเลยนะคะ พี่ศรีทำยังไงถึงได้ทำออนไลน์ได้
ก็เราเข้าเรียนรู้ค่ะ เรามีโค้ชสอนค่ะ อะไรที่เราไม่เป็นนะคะ
อืม
ก็เข้าห้องเรียนรู้ค่ะ แล้วก็จะมีโค้ชสอนนะคะ
ใช่ แล้วปัจจุบันเป็นเป็นผู้สอนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สอนทีมได้ด้วยทำเองเป็นด้วย
ค่ะ
แล้วก็สอนทีมได้ แล้วปัจจุบันนี้รับรายได้เท่าไหร่แล้วคะพี่
แปดแสนค่ะ
แปดแสนไม่ได้โม้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลย แล้วจะบอกว่าพี่ศรีเนี่ย คือตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ย พี่ศรีไปเที่ยวทริปต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
กับแมงด้วยนะ
ใช่
ไปหลายทริปมากนะคะ นี่แหละนะคะ อันนี้คือแบบเป็นผลลัพธ์เลยนะ เอามายืนยันเลย เอามาให้ดูเลย เอามาถาม เอามาสัมภาษณ์เลยนะพี่นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
แล้วดูเนี่ยคือแบบยังอายๆอยู่เลย ปกติเราเป็นคนที่อายกว่านี้ใช่ไหม
<laughs> คนขี้อายพอดีนะเออ
ค่ะ แต่พอมีรายได้แล้วเริ่มแบบว่า
<laughs> ไม่อายแล้ว
ไม่อายแล้วนะคะ
น่าชักจะได้แล้ว <laughs> เพราะมีรายได้ไงเออใช่ค่ะ
โอเคนะคะก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ยืนยันแล้วถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้ว่าเฮ้ยให้เป็นแรงบันดาลใจนะ วันนี้หลายคนอ่ะมองหาช่องทางการสร้างรายได้การสร้างอาชีพหาเงิน หารายได้ไปปลดหนี้แต่ไม่รู้ไม่มีจะทำยังไงนะคะ พี่ศรีบอกหน่อย อืม
ค่ะ ก็หลายๆคนนะคะอายุเยอะแล้วนะคะ
อืม
กลัวทำไม่ได้นะคะ
อืม
ตรงนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะทำอะไรไม่เป็นนะคะ
อืม
เพราะว่าเรามีห้องเรียนรู้แล้วมีโค้ชสอนงานนะคะ
อืม
และหลายๆคนเนี่ยค่ะ ยินดีที่จะให้โอกาสแล้วก็สอนค่ะ
อืม
อะไรที่เราไม่เป็นนะ
อืม
เป็นหมดเลยค่ะนะคะ
ไม่ยากนะคะ เรามีทีมมีระบบเรารับรองว่าเราทำกันมากี่ปีแล้วพี่
ใช่ อ่า ปีนี้ปีที่สี่เลยที่ห้านะ
ปีที่สี่เพราะว่าอินดีมเปิดจะเข้าปีที่ห้านะคะ
ที่สี่ค่ะ ใช่
แต่ไม่เป็นไรทุกคนเริ่มตอนนี้ทันเรายิ่งตอนนี้นะคะ
ใช่
ทีมผู้นำหลายๆคนเนี่ยเก่งเป็นทำได้มีผลลัพธ์ อืมไม่ต้องไปเสียเวลาทั้งชีวิตคิดเอง่นะ
ใช
แล้วสำหรับวันนี้ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ อยากจะเข้าร่วมอยากจะเริ่มต้นนะ ทักมาหาคนที่ส่งคลิปให้ได้เลย ทักหรือทักมาหาโค้ชพี่ซีก็ได้นะคะ หรือทักมาหาโค้ชแมงก็